ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิสุทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรีบุตรา เจ้ากรรมนายเวร และญาติพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดพระราชามหากษัตริย์ สิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พญามัจจุราช นายนิริยบาล ตลอดเท้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตะอัมมาต ไปจนถึงชั้นจาตุมมหาราชิกา เบื้องบนจนถึงที่สุดพรหมา เบื้องต่ำแต่อเวจีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก โดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คนทันดาคา ทวยเทพทั้งหลาย ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย ขอจงมีส่วน ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านี้ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดชั่วกาลนานเทอญ สาธุ
ย่างเออหน้ามาไว้ครับ เออ ย่างย่างฮะ มามาเท่งเองเด้อ เออ มามามา นี่รับพรได้ป่ะเนี่ย ไม่ขาดนะไม่ขาดยังไม่ได้ขาดสองขาด สองขาดนะเออสองขาดนะเออ เออ อ้าวพากันเตรียมรับพรเด้อผู้ใหญ่เสียพรได้บาทเนี่ย
ต่อไปตั้งจิต อธิษฐาน ให้สงบ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ถวาย ท่านอาจารย์ปฐม เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบ อายุของท่าน แต่ละปีแต่ละปีท่านก็จัดประจำ ฉะนั้นปีนี้ก็ วันครบรอบเวียนมาถึงท่านก็ได้จัดอีก มีทั้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งฝ่ายบรรพชิตและฆราวาส ต่างก็มีความเคารพในท่าน มาร่วมบุญร่วมกุศล เพื่อให้ท่านมีอายุยืนยาวต่อไป มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จะได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร แก่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งบรรพชิตและฆราวาส ต่อไปตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล หยาดน้ำส่งผล บุญผลกุศลไปให้แก่ ญาติมิตรเปตญาติทั้งหลาย ที่ได้กล่าวคำถวายทานไปแล้ว ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล และก็ ให้ ส่งความสุขความเจริญ แก่ญาติแก่โยมทั้งหลาย ให้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่อไป ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลาโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง พุทโธ ดากินาดินนา สังฆเมโสปฏิทิตัง เอ คารตังหิทายาสา ทานาโสปะกปติ โส ยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะพุทธจักขภาวลัง กาลัญจะภิกขุนัมมโนปดินัง ตมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ทุกขโรคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต กายสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เอ ริอายุจวันโนจาโภคาวุฒิจยสวา สัตวาสาจอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสเท ภ วันตุเต
สวัสดีมาสังฆาสาผม